อยู่ดีกลับมา
ยี่สิบปีเลย
ไม่ได้อยู่ดีๆสิ <laughs> ก็ไม่ได้ทำคอนเสิร์ตใหญ่ๆ แบบนี้มา สอง ปีสำหรับ ChangeShowbiz นะคะ เห็นแบบมีคอนเสิร์ตเยอะมากเลยก็เลยไปเป็นผู้ดูมา ช่วงหนึ่ง แล้ววันนี้ก็กลับมาอีกทีหนึ่งค่ะสำหรับคอนเสิร์ตคราวนี้ก็ใช้เวลายาวนานมากในการรอคอยศิลปินคนนี้กว่าจะได้ตัวเธอมาทำคอนเสิร์ตกันเนี่ย ก็รอแล้วรออีกค่ะ เพราะว่ารอแรกไปไปแต่งงาน
ลูกสอง
รอสองไปคลอดลูกหนึ่ง
ท้องแล้วท้องอีกท้องแล้วท้องอีก
เออเนี่ยกว่าจะได้มา
อืม
อันนี้ลงตัวแล้วค่ะ ได้เวลาได้
อืมอืม
โอกาสอันดีแล้วค่ะ
อืม
สองทศวรรษ
คือถ้าถ้าไม่ถ้าไม่เบรกไว้นี่ก็อาจจะต้องรอต่อไปอีกนะคะ
คือต้องหยุดต้องหยุดแป๊บหนึ่ง
ต้องหยุดไว้แป๊บหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ทำไมทำไมพี่ชอตถึงต้องเป็นดาครั้ง
เคยทำคอนเสิร์ตกับดามาครั้งหนึ่งเมื่อนานมาแล้วอะค่ะ แล้วแล้ว คือต้องบอกว่าเขาเป็นศิลปินที่ครบในการที่จะขึ้นเป็นเจ้าของคอนเสิร์ตใหญ่ๆ ไม่ว่าจะเป็นแบบมีเพลงฮิตเยอะมากมายมหาศาลมาก ความสามารถบนเวที perform ต่างๆ โอ้ยทุกสิ่งทุกอย่างพลัง power แบบ เป็นผู้หญิงที่แบบ
สวยด้วย
เลิศเลอสวยอีกต่างหากเนี่ยคือครบมากก็เลยเป็นเป็นคนที่แบบ คือเวลาที่เราเป็นคนทำคอนเสิร์ตนะคะแล้วเราได้ศิลปินแบบนี้เนี่ยเราจะสบายใจมากว่า ไม่ว่าเราจะคิดอะไรเขาจะทำได้ เราเราก็จะเขาจะตอบสนองทุกอย่างที่เราที่เรา
ถามก่อนถามก่อน
ค่ะ
<laughs> ถามหนูก่อน
ทำได้ทำได้อยู่แล้ว
แฮป happy ค่ะเพราะว่าตอนตอนแรกเลยเนี่ยก็คิดว่าโอเคอยากจะเบรกไปมีเรื่องครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยอยากใช้ชีวิตครอบครัวสักพักหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วเป็นนักร้องทุกคนค่ะนักร้องทุกคนทุกคนเลยที่พูดว่าจะเบรก
happy
แต่เบรกไม่ได้ แบบจะหยุดแล้วนะจะแบบ retire นะจะร้องเพลงถึงอายุเท่านี้นะปรากฏว่าสุดสุดท้ายมันนึกถึงวันวานที่แบบเฮ้ยสนุกแล้วมีความสุขในการแบบได้ร้องกับแฟนเพลง
เวทีมันเรียกร้องให้กลับ่มา
ใช ก็เลยแบบสัญญากับพี่ชอตเมื่อสามปีครึ่งที่แล้ว ก็ต้องกลับมารักษาสัญญากับพี่ชอตเหมือนเดิม
แสดงแสดงว่าพี่ดาก็คือตั้งเป้าว่าจะมีครอบครัวจะ retire จะหยุดร้องเพลง
ตอนแรกอยากเบรกแล้วค่ะ พอมีน้องสองคนเนี่ยก็เริ่มแบบอยากเบรกอยากใช้ชีวิตแบบว่าเออลองเป็น full time แม่ดูอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแบบสี่ห้าปีค่อยกลับมามีซิงเกิลไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่สุดท้ายแล้วพอมีคอนเสิร์ตดีๆของพี่ชอตหยิบยื่นมาให้เราก็รู้สึกว่าโอเคงั้นลุยเลยปีนี้ น้องก็สี่เดือนละ
แต่
ฟิตเราต้องลุยเราต้องสู้แล้วก็มันครบยี่สิบปีดาพอดีด้วยค่ะใช่
อย่างนี้พอกลับมาร้องเพลงมันต้องไงต้องพักพักลมมันต้องแบบอะไรยังไงบ้างมันต้องยังไงบ้าง
ชอบความตรงของ
คือหลายคนอาจจะเป็นห่วง
ชอบความตรงของนักข่าวแล้วพี่ดาพี่ดาลองไปละคัดนมไหมคะ
เออมันมันมันต้องมันต้องยังไงบ้าง
ต้องเตรียมหลังข้างหลังไว้ยังไงบ้างคะ
เออ ก็ <laughs> ก็จัดระเบียบร่างกายนิดนึงลูกนะคะตอนเช้าเจอน้องตอนเย็นปั๊มนมทิ้งไว้ตอนบ่ายไปซ้อมเอ่อตอนเย็นเจอน้องตอนบ่ายมันไม่คัดนมตลอดทั้งวันนะคะ <laughs> ชอบความชอบความ
แต่ว่าเป็นเป็น <laughs> ชอบความจริงใจ
ชอบความจริงใจ
เป็นห่วงไงเป็นคุณแม่แกลูกว่าเออ
เออ
แต่เป็นช่วงเวลาที่พี่ว่าคอนเสิร์ตน่าจะสนุกค่ะ เพราะว่าเจ้าของคอนเสิร์ตเขามีความสุขมาก แล้วมันเป็นช่วงเวลาที่เขามีความสุขมากคือ
อ๋อ
มันเป็นช่วงเวลาที่สมบูรณ์ของเขาอะทั้งสามีทั้งลูกหนึ่งลูกสองทั้ง
เออ
แล้วตัวเองก็กำลังแบบทุกคนก็มามีกำลังเป็นกำลังใจให้อะไรอย่างเงี้ย
ได้จากคอนเสิร์ตใหญ่อือฮะ
ระหว่างร้องเพลงก็มีลูกเล็กๆวิ่งไปวิ่งมาอยู่
ใช่แล้วที่สำ
ลูกคนนั่นก็พ่ออุ้มอยู่อะไรอย่างเงี้ย happy
ใช่ก็คือ มันมันมีความสุขที่เราได้เห็นแบบการเติบโตของเราเองด้วยค่ะแล้วก็ของแฟนเพลงด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ guest น่ารักด้วย
นี่
guest
เอาฝั่งไหนก่อนเอาฝั่ง
เกสฝั่งน่ารัก
ฝั่งนู้นก่อนเลย
คือคือ ที่พูดว่าน่ารักนะคนซ้ายหรือขวาที่ว่าน่ารัก
คือ น่ารักหมดทุกคน
เออ
นี่เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะดากับพี่ป๊อปอ่ะเราเชื่อว่าแต่ก่อนอ่ะเราก็ไม่คิดว่าเราจะมาถึงจุดจุดนี้ได้
อืมใช่ใช่
พูดพูดเหมือนพี่
ไม่ไม่เคย
ไม่น่า
ป๊อป
กินเหมือนกัน
รอดอ่ะคือไม่น่ารอด <laughs> จุดจุดนี้คือจุดที่เราเหมือนเติบโตยาวนานพี่ป๊อปก็ยี่สิบปีเหมือนกันเนาะจากจากวันที่เราเริ่ม
ใช่
step แรกด้วยกันในการเป็นนักร้องแล้วดาคิดว่าหลายคนถ้าเห็นดาต้องนึกถึงพี่ป๊อปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นแล้วเขาเป็นคนแรกๆเลยที่ดาเลือกมาเป็น
อืม
guest แล้วก็ NuNew วันนี้มาช่วยพี่ดาแถลงข่าวด้วยก็
อืม
ให้พูดอะไรหน่อยนะลูกนะ
ทำไม
นี่เป็นยังไงบ้างกับการรับเชิญ
NuNew ผู้พูดไม่ค่อยจะทัน แล้วเชื่อทุกอย่างที่พวกพี่อำ
นี่นิวกดดันไหมลูก
ก็ กดดันไหมเรื่องอะไรอะครับ
เออ
อ๋อชอบครับชอบอยู่แล้วฟังตั้งแต่เด็กเลยครับ
ตั้งแต่สี่ขวบ
ยี่สิบปีผ่านไป
ตั้งแต่ตั้งแต่เด็กก็คือฟังมาเรื่อยๆแล้วก็ วันเมื่อปีที่แล้วที่ได้ ร่วมงานกับพี่ดาจริงจังครับที่ได้ไปออกรายการกับพี่ดาตอนนั้นก็รู้สึกว่าดีใจจังเลยได้ร้องเพลงกับศิลปินที่เราฟังเพลงมาตั้งแต่เด็กเลยนะแล้วหลังจากนั้นเราก็ไม่ค่อย เราก็ไม่ได้เจอกันเลยครับจนกระทั่งวันเนี้ยพี่ดาก็ชูสผม
อือฮะ เออ
ก็ไม่คิดว่าพี่ดาจะเลือกครับเพราะว่าแนวเพลงเราค่อนข้างแตกต่างกันพอสมควรเลยครับก็ตอนแรกก็กังวลว่าผมขึ้นไปแล้ว ผมจะต้องร้องแบบไหนนะต้องร้องแนวไหนนะ
NuNew มาเป็น bright side ให้พวกพี่เถอะค่ะ
ใช่ใช่
NuNew มาเป็นแสงสว่างความ smooth
ของพี่เป็นวิทเนสขอบดำอยู่ตรงนี้
อย่างอย่างอย่างพี่ดาอย่างพี่ดาถ้าต้องเลือกเพลงให้นุนิวร้องในเพลงเราคิดว่าเพลงไหนเหมาะกับ
คืออันนึงเลยที่ spark แล้วเรารู้สึกว่าพี่ชอตน่าจะสนใจเดี๋ยวจะขายไอเดียให้ก็คือเพลงที่เราได้พี่แอมทั้งทั้งคู่มามาเขียนนะคะคือแบบดารู้สึกว่าดาฟังเพลงNuNewเพลงนั้นก็เพราะมากแล้วดาอยากได้ยินอยากให้อยากให้NuNewมาร้องเพลงของ Endorphin ด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคือก็กลายเป็นหลายๆอย่างคือพอได้ guest มาหลายๆคนหลายๆเคมีมันทำให้ไอเดียเราพลุกพล่านมากเลยว่าแบบ พุ่งพล่านไม่ใช่พลุกพล่านค่ะพุ่งพล่านเออไอเดีย
ว่าไม่ใช่เหรอ
ไอเดียมันพุ่งพล่านใช่มากเลยในการที่จะออกแบบโชว์แล้วสนุกแล้วอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม
นอกจากนั้นก็จะมีลำไยไหทองคำซึ่งก็จะเป็นอีกแนวอีกเวนึงไปเลย
ครับ
แล้วก็ยังจะมีเอ่อ
เขาจะมี
อีกคนหนึ่งด้วยตัว
special
เราจะเปิดเลยไหมครับหรือว่ายังไงเพราะ
secret ด้วย
จริงๆเปิดได้เลยนะคะเออตัวเอาไปแล้ว
ว่า
ไม่ได้ค่ะบังเอิญ
อีกสองอาทิตย์เปิดได้ค่ะ
สัญญากับเขาไว้
อือฮะ
พี่ป๊อปพี่ป๊อปพี่ป๊อปเป็นไง
พี่ป๊อปยังไงคะ
เอาพี่ป๊อปค่ะ
ไอ้ที่พูดบนเวทีมันเรื่องจริงไหมครับ
เรื่องอะไรครับ
ที่บอกว่าถ้าดาวไม่มีสามีก็คือเราร้องขอชิงกัน
เขาเป็นคนพูดผมไม่ได้พูด
อ่าจริงเหรอพี่ดา
ไม่ไม่ไม่ โอ้โหเอาโอ้โหพออยู่หน้าสื่อกูก็ไม่กล้าตอบอะไรอย่างเงี้ยเลยนะ คือจริงๆแล้วอ่ะผม
คนมันมีคนมันมีแผลน่ะ
ขอบคุณมากครับอาจารย์ คือผมมาในฐานะแฟนเพลงเขาเลยผมผมมาตั้งแต่ตั้งแต่เวลาเราเห็นเขาบนคอนเสิร์ตที่เราไปทัวร์คอนเสิร์ตตอนนั้นเราเป็น First Stage เขาเป็น Endorphin เนี่ยเราก็บอกเราก็แบบโหผู้หญิงคนนี้มันเก่งมาก
น่ารักจังเว้ยเฮ้ยแม่งน่ารักเว้ย
เออแล้วตอนนั้นมันเด็กๆตัว
อุ้ยจีบดีกว่า
ไม่ไม่ไม่ได้ทุยโทษที
เออ
ฮอปแล้วเนี่ยฮอปแล้วเนี่ย
ทุยครั้งที่สองแล้วนะ
ไม่ ไม่ใช่ครับ
อย่าถุยใส่ฉันอีกแล้วนะ
ไม่ใช่ครับคือตอนนั้นเรารู้สึกว่าแบบเขาเก่งมากเพราะตอนที่เขา ผมต้องการจะมาเป็นแขกรับเชิญในคอนเสิร์ตเขาเนี่ยแหละครับมีความสุขมาก
อ่า
ต่อไปไหนไม่ได้กูกลับมาขายคอนเสิร์ตต่อ
เออ
ทั้งนั้นที่เขาแบบโซเอาแล้ว
ก็เป็นแบบว่าจริงๆก็คือเป็นคู่ขวัญกันอยู่นะคะร้องเพลงไหนก็ดังเออเป็นคู่ขวัญเป็นคู่ขวัญ
ใช่ พูดใช้คำว่าใช่ก็
ไม่ไม่รู้จักฉันไม่รู้จักเธอไม่มีใครรู้จักกัน
ใช่ครับ คือตอนไม่รู้จักไม่รู้เธอเนี่ยจริงๆผมไม่ได้ไม่เคยร้องเพลงกับดามาก่อนเลยไม่เคยมี ไม่เคยมีเคมีอะไรร่วมกันมาก่อนนั่นคือครั้งแรกที่
ไม่จะไปร่วมกันอะไรล่ะจะไปมีเคมีอะไรร่วมกันตอนไหน
กัน หมายถึงว่าร้องเพลงไม่เคยไอ้นี่มันกันมาก่อน
กันมาก่อน
แต่
ไม่เคยไม่เคยไอ้นี่กันมาก่อนอีกโอ้
กันมาก่อนคือ
ผมเดินออกไปได้เลยไหม <laughs> รู้สึกท้อใจ
อ่ะ
แต่ว่าพอพอร้องไม่รู้ฉันไม่รู้เธอแล้วอะพอสิบห้าปีผ่านไป
ตอบอะไร ฟัง
ทำไมมันยากจังวะ
อ่ะสิบห้าปีแล้วสิบห้าปีมาสลัด
พอสิบห้าปีผ่านไปอ่ะเรารู้สึกคิดถึงบรรยากาศนั้นอ่ะแล้วมันมันไม่มีบรรยากาศเดิมๆมาก็เลยชวนทำสลักจิต
เออ
กะว่าเราจะได้มีคอนเสิร์ตร่วมกันสักครั้งหนึ่งได้ขึ้นไปร้องพอสลักจิตเสร็จจังหวะที่ถ่าย เอ็ม วี แกฉันท้องแล้ว เรียบร้อยจบ
ฉันทำงานแล้วฉันทองได้อะไรอย่างเงี้ย
จบทุกแผน วันนั้นเนี่ยก็เป็นครั้งครั้งครั้งหนึ่งที่เราได้มีโอกาสทำความฝันของเราให้เป็นจริงว่าขึ้นคอนเสิร์ตกับเขา
เออ
ในคอนเสิร์ตนี้ก็คือจะแบบว่าเคมี
ใส่เต็มที่ครับเคมีฟิสิกส์ชีวะเอาให้เต็มที่
อาจจะเป็นคู่จิ้นคู่ใหม่
ใช่
เออแบบหลายหลายคนนะคิดถึงแน่ๆอะสิ่งที่แบบเพราะว่าเวลาทุกเวทีดาไปร้องเพลงของเราสองคนเราต้องเป็นพี่ป๊อปด้วยพี่ป๊อปก็ต้องเป็นดาด้วย
อืม อืม
ใช่
ไม่เคย
ร้องพร้อมไม่เคยร้องพร้อมกันสักที
ก็คือสลับกันเอง
multiverse
ใช่ ครคราวเนี้ยมันมาเจอกันในรอบแบบสองพันยี่สิบห้าที่แบบว่าเราจะได้ยินเพลงทั้งเก่าทั้งใหม่อ่ะแล้วก็ในโอ๊ย แสงเสีย visual ต่างๆที่แบบเราอยากจะ เล่นกับเพลงเพราะๆอ่ะมันมันน่าจะออกมาแล้วมันมันฝังเอ่อฝังใจเขาเรียกว่าอะไรนะตรึงใจอีกแล้ว
นักร้องฉันพูดไม่รู้เรื่องสักคน
ตรึงใจตรึงใจคนฟัง
จ้ะ
ไอ้สัส
จ้ะทำนอง
นี่
อืม
นั้น
กำลัง
ตาตรึง
ตาตึงอันนี้
ตรา
เพลงเพลง
เข้าใจไหมตา
ตรึง
มันตราตรึง
ตึง
อ่า
ไงคะเอ อเออ
อย่างเมื่อกี้พี่ดาร้องเพลงเสียงค่อนข้างกลับมาเต็มร้อยเลย
เป็นไงบ้างคะตอนนี้สุขภาพเสียง
สุขภาพเสียงก็คือโวยวายกับลูกทุกเช้า เพราะฉะนั้นแล้วการที่เราได้ขยับ
วอร์ม
วอร์มเหรอ
warm เส้นเสียง หยุดเดี๋ยวนี้นะ หยุด อย่าวิ่ง อย่าวิ่ง
อืม
ใช้ทุกโทน
head tone
ใช่ค่ะ
ชอบ
ดูที่บอก
ชอบ
ก็คือได้ใช้ทุก head tone ใช้ chest ใช้การ belt ใช้พลังมากมาย
อ๋อ คือเป็นการซ้อมไปในตัว
ใช่ค่ะ หยุด อย่าวิ่ง
อ๋อ
อย่าวิ่งนะ
อันนี้จริงๆเหรอโทนนี้
ใช่ค่ะ
แล้วน้องว่าไงคะ
น้องก็คือ stun
เออแล้วหยุดไหม
แม่ แม่อย่าใช้พลังขนาดนี้ <laughs> สนุกดีค่ะ ก็คือกลายเป็นว่าอย่างที่เราบอกว่า พอมันมาเป็นดาในในเวอร์ชั่นที่มีครอบครัวแล้วแล้ว แต่ทุกอย่างมันมันมันมีความสุขในทุกมุมเลย ทุกอย่างที่ดาได้มองลงไป ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเอ่อการ reunion การได้ทำคอนเสิร์ตใหญ่ การได้เจอพี่ๆ guest น้องๆ guest คือทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมันจะมีอะไรที่ตราตรึงให้สำหรับคนฟังในคอนเสิร์ตครั้งนี้อย่างมากมาย
อืมแสดงว่าที่ผ่านมาเหมือนการเลี้ยงลูกไปเหมือนการรักษาเสียงวอร์มเสียงไปป่ะหมายถึงว่า
อันนี้เชื่อใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่
เชื่อเชื่อจริงเชื่อจริง
ไม่เพราะว่าที่ผ่านมาหลายคนจะกังวลเสียงพี่ดาไงว่าเสียงจะมา
เขาเล่าจริงจังอ่ะ
อ๋อ
ไหมหรือว่ายังเสียงจะเปลี่ยนไปไหมหรือ
ใช่
อ่าฮะ
แต่เมื่อกี้ฟังแล้วคือมันดู
ทรงพลัง
อ่าฮะ
เออ
ดาคิดว่า ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา มันคือช่วงเวลาที่มีความสุขและชั่วโมงบินที่เรารู้สึกว่าเอาละมันถึงเวลาสมควรที่เราจะมีแบบ คอนเสิร์ตใหญ่ เพราะว่าการที่เราได้ทัวร์มา ยี่สิบ ปีอ่ะมันได้เหมือนได้ลงสนามเรื่อยๆอยู่แล้วค่ะ ในการที่ off ไปแค่ช่วงท้อง เพราะฉะนั้น กลับมามันก็ยังอยู่นึกออกปะ
ดูหน้าคู่จิ้นด้วย
ดูนะดูนะคุณจิน
ดูหน้าคู่จิ้นด้วย
งั้นพี่ป๊อปก่อน
เกลียด accent นี้มาก
มัน
ดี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 
มัน มันก็ยังจะมีไฟ เออ การที่เราไม่ได้ร้องเพลงนานๆด้วย
เออ
มันก็จะมีไฟแล้วมันก็อยากจะร้องกับกับแฟนเพลงเยอะๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้อง
ดีดดีด active มีความสุข
อืม
สุดท้ายแล้วจะไม่ต้องขายบัตรแล้วก็คือให้ขิงเรื่องโซเอาแล้วก็ฝากคอนเสิร์ตดีกว่า
จะได้เออ
ปกติเขาต้องพูดว่าอย่าลืมไปซื้อบัตร
ก็ให้
เลยไม่รู้จะพูดอะไรเลยเนี่ย
ก็ให้ฝากวันแสดงแล้วก็ให้ขิงเรื่องบัตรโซเอาไป
ขิงเลย
ให้ให้กำหมัดไว้แน่นๆ
ให้พี่ชอโชว์ให้พี่ชอ
เดี๋ยวทำหายนะคะ
นะคะ
โชว์ขิงนิดนึงค่ะทุกคน
เออขิงเลยพี่
ก็ตอนนี้ก็บัตรก็หมดแล้วนะคะ
ยังไงอ่ะ
ไม่รู้จะพูดอะไรเลย ก็ใครมีบัตรไว้รักษาไว้ดีนะคะ แล้วเดี๋ยวก็ไปเจอกัน แล้วก็ซ้อมร้องเพลงให้เยอะๆด้วย เพราะว่าเราจะไปร้องเพลงด้วยกันให้มันแบบดังลั่นสนั่นฮอลล์นะคะ
มาร้องเพลงให้ดาฟังหน่อยนะคะทุกคน
เย่
ค่ะ
พี่ป๊อปมีอะไรจะฝากไหมครับเพิ่มเติม
ครับ อ๋อก็ใครที่มีบัตรแล้วก็เตรียมตัวเจอกันได้เต็มที่ครับเพราะว่าแขกรับเชิญอย่างผมนี่ก็จะ เขาให้เวลาเท่าไหร่ผมว่าทำเท่านั้นอย่างเต็มที่ครับ
พอจะสู้ได้ไหมคะกับแขกรับเชิญคนอื่น
สองอีกสองคนอันเนี้ย
นูนิวอีกสองคนลำไย
ลำไย
อีกสองคนที่
แล้วก็
นี่คือพวกของผม NuNew นี่ขึ้นกับผมมาหลายคอนเสิร์ตแล้วเพราะ
ไม่มา
นี
ฉะนั้นใคร
เออ่ใช่ใช
เธอไม่รู้หรอกว่า
่
แสดงว่าครั้งนี้ขึ้นจากฮอปไหม
นี่คือพวกของฉัน ฮะ
ฮอปมาขึ้นคู่กับ
จินจิน
โอ้กับหนูนิว
ฮอปอยู่ละฮอป
นูนิวหนูไหวเนาะ
เฮียป๊อปฮอปแบบ
นูนูนิวพอไหมคะทั้งพี่ป๊อปทั้งพี่ลำไยแล้วก็มีไปเที่ยวอีก
หนูไหวไหม พี่ดา
นิวงงไปหมดแล้ว
คนหนึ่ง
เอ่อกับพี่ลำไยนี่ยังไม่เคยเจอเลยครับ
เออ
ผมว่าไม่รู้ว่าแบบว่าเจอแล้วจะเกรงไหมแต่กับพี่ป๊อปพี่ดาอย่างเงี้ย
สบายแล้ว
ก็เก่งเหมือนกัน เพราะว่าพี่ๆเขาเก่งมากเลย ผมก็จะทำให้เต็มที่แหละครับ
แล้ว special อีกคนนะคะเก่งไหมคะ
Special คน
ไปเที่ยวอีกคน
เก่งครับ
เก่งใน
อ้าว
อ่า
ด้านไหน
รู้แล้วเหรอ
นี่นี่นี่เขาจะถามเขาจะเจาะเขาจะเจาะ
เขา
เขาจะหลอกถาม
เขาจะลองถามอยู่
จะหลอก ไม่รู้เหมือนกัน
น้องนิวเคยขึ้นขึ้นกับคนนี้ไหมคะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เก่งเก่ง
อีกนิดนึงจะได้แล้วนะ
เอาไม่งั้นให้อ่ะพี่ป๊อป spoil guest ที่เป็น
ตอบปุ๊บว่า
secret อยู่
เออ
ฮอป
พี่ฝีปากสู้ได้ไหมคะ
ฮอป โอ้โห
โอ้โห
ฮอปแพ้ผมแพ้
อ่ะแล้วนุ่นนิวอ่ะ นุ่นนิวคิดว่าจะต้องเตรียมยังไงกับ guest คนนี้
เออ
นุ่นนิวพูดเอง
เก็บนุ่นนิวเดี๋ยวขอสักครู่นะคะ
นี่
เก็บนุ่นนิวก่อนค่ะ
เก็บ ผมกลัวหลุด
เอาเอานุ่นนิวไปเก็บก่อนค่ะ
เออ
เอออ่ะก็ไปรอดูนะคะสิบแปดสิบเก้า
โอเค ไม่พูดเลยแล้วกัน
อ่ะอีกสองอาทิตย์เปิดนะ
ครับ
ไปรอดูค่ะไปรอ
อีกสองอาทิตย์เปิด
ใช่เลยครับผมรีบเปิดเลย
ทำทำไมทุกคนดูแบบ
ผมชอบการถามมันว่ามีหวีขนหมูป่าสามคนไหมเนี่ย
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ